ก็ไปซ้อมรุ่นบังลมนะครับ5 รอบครับกำลังจะปล่อยตัวแล้วครับ รอกรรมการอยู่ครับ ยกธงแดง
ขอบคุณโตโยต้าเบสสว่างนะครับพีเจมอเตอร์กุ้ยเฮงเสียเจนจอเจริญยนต์ถึงตัวนั้นของเอวีไทยเปอร์นราทิพย์ก่อสร้างโอ้ทองคิเจนอินเทอร์เน็ตซีฟู้ดอองซับปีเซียนอองสปอบาอาทิตย์แอร์โชคโชกุนดีเม็ดทรายรีสอร์ท
เขียวมาแล้ว โอ้ รถมาซ้อมครับวันนี้ซ้อม 20 คันนะครับ
5 รอบสนามกับบังลมท้องถิ่น
5 รอบสนามบังลมท้องถิ่นครับ ไปแล้วโอ้โห ยกล้อไปแล้วครับ โอ้ โอ้
แต่ละคนทำมาเต็มคาราเบล
แต่ละคนครับ
เอาจนรถไปทางคนไปทางหมดแหละแม่บริโอ
โอ้โหแต่ละคันบังลมครับ
ลิโอ หัวหน้าทีม อะไรวะทีมอะไรวะ ของพี่น้อยเจริญยนต์
เอ๊ะไม่มีสแต็กว่ะ
ศรีวิชา
บังลมท้องถิ่นครับ 20กว่าคันวันนี้โอ้โห
ขอบคุณวัฒนไทยเมโทรอนโปรดักนะครับจากบางนครหลวงจะตั้งใบพัดสี่เลนยาก้าวหน้าธนพัฒน์คาเซ็นเตอร์ในหัวแมนช่างตูนาแกน้อยช่างเกมโคกกล่องโต้ยโคขุน
แต่ละคัน อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับผู้นำ
ป๋าอ้วนทุ่งนา
ที่ไม่มีสแต็กครับรถมีปัญหาแล้วครับ ถอดหมวกกันน็อกแล้ว
อ่ะกองเชียร์ นะครับ อันนี้มาทำช่างนะครับโชว์ช่างแข่ง
โอ้โห
ทำรถแรงรถเหนียวนะครับคนนี้นะ
ดูการโดดครับโอ้โห
นำรถไป บางลมท้องที่
ผู้นำมาแล้วครับโอ้โหผู้นำ โอ้โห
ขอบคุณช่างนัทนะครับท่อสูบ
โดดแต่ละโดดโอ้โห สุดๆครับ
MMS สอไหลบางโคนลีโอสปีดพี่โต้ง
โหลองตัดเลยครับแต่ละคันโอ้โห
ไฟฟ้าเสียเตี้ย
อ้าวผู้นำมาแล้ว
เจซีนะครับเสียเกมโตเกียว
269ครับผู้นำครับ
ทีเคบอกมีแต่มีกระจายขี่ยนต์และคูณสี่สว่างนะเวียนซิลโคริวา
โอ้ อ้าวผู้นำมาแล้วครับ เบอร์ 269ครับ โอ้
269นะครับ260 845
เบอร์11ครับโอ้โหหยอดไปครับ
เต็มคาราเบล
โอ้
รุ่นต่อไปจะเป็นอายุ 45 ปีลงมาไม่จำกัดรถนะครับเอนดูโรบวกได้นะครับเอนะครับโจ้เอนดูโรบวกได้นะครับ รุ่นไม่เกิน 45 ปีลงมานะครับเอนดูโรบวกเลยรุ่นนี้
มีรถเสียอยู่คันหนึ่งนะครับ ผู้นำ
เอลงไปดูรถโจหน่อยสิ
ยืดระยะห่างนะครับ
โจไม่เคยขัดไปดูรถมันดับนะครับ ขอบคุณบางคนหินอ่อนเก่งค้าเจริญเก่งบับเบอร์วัชรพลคอนกรีตทองใบกระจกอลูมิเนียมกีตาร์ออฟโรดทำงานทีวีสว่างแดนดินที่จักรยานสนามจักรยานเสียเอ็มเสียน้อยไก่ย่างเสียนายนาพุ่มพงพรล่าปลายแค
โอ้ ดูแต่ละคันครับบังลมนะครับดูบังลมนะเนี่ย
หลานยอดข้าวป่าเล็กเกียรติสนามนายกกระโมดอีกวงป้ายสวนป้ายบ้านสวน
มาแล้วคนนำมาแล้ว 269
บ้านสวนรีสอร์ท
35910ครับคนนำมาแล้วโอ้โห โอ้โห เบอร์1ครับที่2 955 910 ครับ
5 ปีลงมานะครับเอนดูโรบวกได้นะครับเอนดูโรบวกได้
415 261โอ้โหแต่ละคัน เบอร์67ครับ ตามไป เป็นรถเสีย2คันครับเสีย เบอร์86ครับ เอา เบอร์11ครับ มีรถเสีย3คันครับในสนามตอนนี้ โอ้โห ดูการโดดแต่ละคันครับโอ้โห อันนี้บังลมนะครับไม่ใช่รถสวน สุดเกินรอบตัดครับแต่ละรอบ โอ้ ตายประมาณ3คันครับ รถเสีย3คันอ้าวที่หนึ่ง เบอร์ 269
ขอบคุณนะครับปิยกิจขนส่งยิ้มแย้มเน็ตนะครับเขตแจตะวันแดงเตาถ่านตากอากาศอรรถรสวันสบายเติมสุขวันนี้
อันดับ 2 เบอร์ 1อันดับ 3 เบอร์ 910ครับ
รถไปรวมกัน
โอ้ เบอร์910
ต่อไปด้วยลงน้ำแข็งคนเดชครับยังไงแมนน้ำดื่มอะไร
อีก 2 รอบสนามครับ
บอสสี่คน ใช่
เบอร์22มาแล้ว เบอร์120
รุ่นต่อไปเราเป็นกลุ่มอายุ 45 ปีลงมานะครับตัวโลกบวกได้
อีก 2รอบสนามนะครับ เบอร์ 88โอ้โห
จับตาดูเบอร์
ดูครับ
92 นะครับนักแข่งที่มือดีจากลพบุรี CC เซียเซ่ รางวัลโฮช็อตให้เขาไหมสักรุ่น ให้ได้อีกรุ่นหนึ่งแล้วนะครับรางวัลโฮช็อต
เบอร์86 ครับ
ต้อยเอาแถวนี้ล่ะ บ่ให้แต่ให้เป็นขวัญน้ำใจก่อน
อ้าว
นะครับพี่เอ็ม 9 นะครับน้องเจมส์เบอร์ 92 200นะครับ ทุกเข่งนะครับผมที่9 74น้องนนท์นะครับเบอร์9วุฒิภูไทย01น้องตองเจเบอร์2พี่ต้อยนะครับ959น้องอ้น37พี่คิง นะครับ46 ผู้ใดล่ะเอ๋บอก นะครับ73พี่ฟาง84
รอบอีกหนึ่งรอบสนามครับ อีกหนึ่งรอบสนามครับเบอร์69ครับเบอร์69เบอร์1
74 74ใส่ครับ
เบอร์ 910ครับ
เบอร์11ครับปู่นาแกน้อย
เบอร์ 266เบอร์415ครับ เบอร์955เบอร์ตอง4ครับโอ้โหแต่ละคัน หนึ่งรอบสนามครับ
โอ้ยความมันระเบิดเถิดเทิง นะครับ ใครต้องการจะสนับสนุนโอท็อปในสำหรับนักแข่งรุ่นนะครับติดต่อผมเป็นรองโอหรือเจียตองได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นช่วยส่งเสริมนักแข่งนะครับ
โอ้อีกหนึ่งรอบสนามครับ
สอสมานเบอร์ 22
ดูกรรมการครับโอ้โห อ้าวทางโน้นก็มีอุบัติเหตุครับธงเหลืองโบกแล้วครับ มีอุบัติเหตุ2จุดครับ อีกหนึ่งรอบสนามนะครับ
จับตาดูเบอร์ 37นะครับนักแข่งจากตะวันออกนะครับมาจากจันทบุรี
ได้รถที่พังคว้างนะครับ เบอร์ 168ครับโอ้อีกหนึ่งรอบสนามครับ
นะครับ
เบอร์ 86
มาใส่ชุด กีตาร์ออฟรถนักแข่งมาจากจันทบุรี นะครับเอกพีไทยแลนด์นะครับเบอร์37เบอร์2นะครับ
เบอร์1
เจพีไทยแลนด์นะครับเบอร์2
2
74นะครับพ่นออกซิเจนส่งเข้าประกวดนะครับโชว์ เบอร์9นะครับกำลังจะขึ้นปีไทยแลนด์นะครับคุณวุฒิคุณใน639อันนี้น้องใหม่น้องใหม่เพิ่งมาใหม่อันนี้มาใหม่
เบอร์955ครับหวานเจี๊ยบ เบอร์ 22
220นี่เป็นหลานชายใครบอก ไม่บอก
0ครับ
น้องเปิ้มนะครับน้องเปิ้ม
อ้าวล้มแล้วครับทางโน้นล้มแล้ว
220 นะครับ ทีมงานช่างน็อตออโต้เซลวิส
โอ้โหเข้าไปครับผ่านผมตามมาลูก
ซีซีพี่เซ่นะครับพี่เซ่ศรีสงคราม
เบอร์ 11ล้มครับ ยังไม่ผ่านเส้นชัยนะครับ
ทั้งเป็นร้านซ่อมรถและเป็นร้านอาหารชื่อ
ดูครับ เบอร์ 910
น้อยนะครับร้านคุณไปศรีสงครามอย่าลืมนะครับร้านอาหารคุณน้อย89พี่เอ็ม89อีกคันหนึ่งพี่โจ้นะครับ01พี่ตองเจและ 92พี่เจม
โอ้แต่ละคันครับ
รถ15คัน
มีอุบัติเหตุ เหมือนสมเต้ยว่ะคันนี้910ครับ โอ้ มาดาฮุกรุ่นเลยครับสมเต้ย
ใกล้จบแล้วนะครับ น้ำดื่มก็ทางโน้นนะครับ มีร้านอาหารร้านเครื่องดื่มทางโน้นนะครับ
อ้าวครับสุดท้ายครับสำหรับการซ้อม
เป็นร้านที่น่าจะเป็นของเยอะมากที่สุดก็จะเป็นร้านน้องแตก
วันนี้นะครับเบอร์
น้ำเข้านะครับแล้วก็เป็นเทพปตท
266 ครับ โอ้เรียบร้อยครับซ้อมวันนี้
ก็มีแนวตามอยู่อีกระดับหนึ่งนะครับ